เจอกันอีกแล้วนะครับกับเปิดรังโจรรอบนี้ทำไฟบ้านฟรีทั้งหลังกันครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ภายในบ้านกันผมเชื่อได้ว่าใครหลายๆคนเนี่ยเคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะมีไฟฟรีภายในบ้านใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวนี้ราคาโซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถติดตั้งได้ง่ายแล้วราคาถูกลงเยอะมากนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยหกหมื่น หกหมื่น บาทคุณสามารถติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้แล้วโดยวันนี้ผมติดเซตใหญ่มากครับเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมด สิบสี่ แผงนี่เลยวันนี้ผมจะมาแบบวิชาการนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดโซลาร์เซลล์จริงๆจังๆใช้งานภายในบ้านเลยมันมีหลากหลายประเภทสำหรับโซลาร์เซลล์นะครับจะมีระบบ on grid off grid hybrid ซึ่งเราไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะแยะนะครับเอาเป็นว่ามองง่ายๆมันจะมีระบบที่มีแบตเตอรี่และก็ไม่มีแบตเตอรี่ใครหลายๆคนอยากจะติดโซลาร์เซลล์เนี่ยต้องคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีแบตเตอรี่ไหมค่าแบตแพงหรือเปล่าค่า maintenance เป็นยังไงวันนี้ที่ผมติดจะเป็นระบบ on grid นะครับก็คือไม่ใช้แบตเตอรี่เลยไฟฟรีในกลางวันแล้วก็กลางคืนเนี่ยจะดึงไฟจากมิเตอร์ภายในบ้านหรือว่ามิเตอร์การไฟฟ้าเป็นการช่วยลดค่าไฟกลางวันนั่นเองนะครับในงบประมาณ หกหมื่น บาทเนี่ยมันจะลดค่าไฟได้อยู่ที่ประมาณ หกถึงแปดร้อย นะครับแล้วก็จะมีขึ้นเป็นขั้น step บันไดไปเดี๋ยวผมจะขึ้นป้ายเอาไว้แล้วกันมันจะมีกำลังไฟ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์สามกิโลวัตต์ ห้ากิโลวัตต์ สิบกิโลวัตต์ ตาม step แล้วแต่เราเลือกซึ่งวันนี้เนี่ยกองวันนี้ที่ผมมาติดนะครับจะเป็นทั้งหมด ห้า กิโลวัตต์ด้วยกันเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับแบบ สี่ร้อยสิบ วัตต์จำนวน สิบสี่ แผงรวมกำลังไฟทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย วัตต์นิดๆนะครับซึ่งแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะมีอีกสองแบบอีกมันจะมีแผงแบบ mono กับแผงแบบ poly นะครับซึ่งจุดเด่นแต่ละแบบเนี่ยมันก็แตกต่างกันอีกซึ่งวันนี้ผมมาติดเป็นแบบ mono half cell นะครับ half cell ก็คือมันสามารถผลิตไฟได้ถึงแม้ว่าเงามันจะโดนบังครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งก็สามารถผลิตไฟได้อยู่เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูงานติดตั้งแล้วก็อุปกรณ์แต่ละชิ้นว่าต้องใช้อะไรกันบ้างครับ อ่ะโดยผมขออธิบายระบบโซล่าเซลล์ก่อนนะครับหลายๆคนเนี่ยชอบคิดว่าซื้อแผงโซล่าเซลล์นี้วางบนหลังคาต่อเข้าไฟบ้านคือจบแต่จริงๆแล้วโซล่าเซลล์เนี่ยมันต้องมีเครื่องแปลงไฟนะครับเนื่องจากแผ่นโซล่าเซลล์เนี่ยมันจะผลิตกระแสไฟเป็นแบบ ดี ซี นะครับแต่ไฟบ้านเราเป็น เอ ซี เราต้องมีเครื่องที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมเลือกใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ตัวหัวเว่ยมันมีหลายยี่ห้อนะครับมี ไอ เอ็น วี ที มีหัวเว่ยแล้วก็ยี่ห้ออื่นๆเยอะแยะมากมายหลายเกรดหลายราคาซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้าคุณสนใจซีเรียสสเปคคุณก็สามารถไปลองหาข้อมูลเลือกตัวที่ชอบได้คิดง่ายๆมันคือคอมพิวเตอร์นะครับระบบโซลาร์เซลล์คือคอมพิวเตอร์เหมือนกันหมดเลยทุกอย่างมีสเปคหมดเราสามารถ set custom เลือกได้ซึ่งวันนี้ผมเลือกเป็นหัวเว่ยห้ากิโลวัตต์นะครับตัวนี้มันจะแบ่งชุดไฟเป็นในส่วนของฝั่งโซลาร์เซลล์แล้วก็ส่วนของฝั่ง เอ ซี นะครับอันนี้คือหนึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับเป็นอุปกรณ์ที่สองแล้วก็ต่อมานะครับผมนอกจากแผงโซลาร์เซลล์นอกจากอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะมีเรียกว่าเป็นนี่ครับตู้ไฟ ควบคุมนะครับสำหรับในชุดการทำงานก็จะมีชุดที่เป็นในส่วนของแผงโซล่าเซลล์แล้วก็ชุดที่เป็นในส่วนของแผง เอ ซี ไฟบ้านนั่นเองนะครับชุดนี้เวลาโซล่าเซลล์มีปัญหามันก็จะเด้งตัดเด้งตัดหรือว่าไฟบ้านมีปัญหาอะไรก็จะเด้งตัดนะครับอันนี้เป็นชุดตู้ไฟอีกหนึ่งชุดแล้วก็ติดตั้งเราจะมาติดที่ตรงนี้อันนี้ผมวางแผนไว้เรียบร้อยก็คือติดนอกบ้านใครเดินผ่านไปมาก็เรียกว่าเห็นหมดหรือว่ามีปัญหาอะไรเกิดเหตุอุบัติเหตุฉุกเฉินก็สามารถตัดไฟได้ง่ายๆนะครับผมแต่จริงๆพวกนี้ระบบค่อนข้าง safety แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เขากำลังติดตั้งอยู่ด้านบนเนี่ยมาดูนิดนึงมาโดยตอนนี้นะครับเขากำลังติดตัวเมาส์ที่เรียกว่าล็อกยึดแผ่นโซลาร์เซลล์อยู่ก็จะเห็นแท่งที่เขาถือนะครับเขาจะยกแผ่นหลังคาออกไปแล้วก็เจาะยึดตัวนี้ก็คือจะยึดเพื่อไม่ให้แบบเวลามีฝนหรือว่าลมอะไรต่างๆเนี่ยมันหอบแผ่นโซลาร์เซลล์ออกไปโดยค่าไฟจะลดได้เท่าไหร่หลายๆคนอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปบอกสูตรวิธีการคำนวณแล้วก็วิธีการคิดราคาว่าหน่วยแต่ละบาทกี่วัตต์ต่อวันได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันครับไป ก็สำหรับค่าไฟนะครับที่หลายๆคนหวังผลเนี่ยว่ามันจะลดได้กี่บาทลดได้กี่บาทนะครับอย่างเซตวันนี้เนี่ยผมติดมันจะเป็นรุ่นห้ากิโลวัตต์นะครับ ห้า เค ดับเบิลยู แล้วแผงของผมเนี่ยผลิตได้ทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ วัตต์มันเป็นแผงแผ่นละ สี่ร้อยสิบ วัตต์นะครับซึ่งแผงมันมีหลายรุ่นมีหลายสเปคมีตั้งแต่สองร้อยวัตต์สามร้อยวัตต์สี่ร้อยวัตต์แล้วก็เดี๋ยวนี้รู้สึกมีเกือบห้าร้อยวัตต์แล้วแต่ว่ายิ่งวัตต์สูงราคาก็ยิ่งแพงนะครับซึ่งพวกนี้บอกก่อนเลยว่าอายุการใช้งานเขามีค่อนข้างยาวแล้วก็มีการรับประกันด้วยอย่างตัวหัวเว่ยอินเวอร์เตอร์ผมรับประกันสิบปีตัวแผงเนี่ยรับประกันยี่สิบห้าปีนะครับแล้วจุดคืนทุนของผมเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงประมาณ สี่ถึงหก ปีแล้วแต่เราใช้ค่าไฟดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่มีทางขาดทุนอยู่แล้วมันมีการรับประกันอยู่แล้วนะครับโดยเซตที่ผมติดวันนี้มันจะเป็น ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับการคำนวณเลยเราจะนับว่าหนึ่งวันเนี่ยมีแดดแค่สี่ชั่วโมงนะครับเท่ากับว่ามันจะผลิตไฟได้ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ วัตต์ต่อวันแล้วเราก็ต้องนำมาหาร หนึ่งพัน เพื่อจะได้คิดเป็นหน่วยนะครับเท่ากับว่าในหนึ่งวันเนี่ยผมจะผลิตไฟได้ ยี่สิบสองจุดเก้าหก หน่วยหรือตีเป็นยี่สิบสามหน่วยแล้วกันอันนี้คือเป็น base ขั้นต่ำต่อวันซึ่งจริงๆมันอาจจะผลิตได้เกือบสามสิบหน่วยต่อวันก็เป็นได้นะครับแล้วก็ถ้าตีไปเนี่ยตกหน่วยละสี่บาทเท่ากับว่าวันหนึ่งผมจะลดค่าไฟได้ประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดสี่ บาทหรือตีไปง่ายๆว่าเก้าสิบสองบาทขั้นต่ำอันนี้คือที่จะ save ค่าไฟได้นะครับและอีกเรื่องหนึ่งคือการบำรุงรักษาใช่ไหมหลายๆคนจะคิดว่าโซลาร์เซลล์มีเสื่อมมีต้องบำรุงรักษาอะไรยังไงบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นแบบที่ผมติดเนี่ยมันจะเป็นแบบระบบ on grid จะไม่มีแบตเตอรี่ดังนั้นอุปกรณ์ที่เสื่อมเนี่ยคือตัวแบตเตอรี่ตัวหลักเลยที่จะเสื่อมมันจะไม่ต้องมานั่งเปลี่ยน maintenance แบตเตอรี่ทุกสามปีห้าปีเราจะใช้ไฟฟรีได้แค่เฉพาะกลางวันนะครับส่วนกลางคืนเนี่ยเราจะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้งานปกติดังนั้นวิธีการดูแลรักษาคือง่ายมากแค่ล้างแผงโซลาร์เซลล์นะครับวิธีการล้างก็ฉีดน้ำผ้าถูหรืออะไรก็ได้สักประมาณหกเดือนครั้งหรือว่าถ้าสมมติมันขึ้นไปล้างง่ายเนี่ยก็อาจจะสามเดือนครั้งอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับถ้าขึ้นไปล้างได้ง่ายก็สามเดือนครั้งถ้าล้างยากก็สักปีละสองครั้งประมาณนี้ละกันนะครับส่วนเรื่องของระบบ off grid ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะเพราะมันจะเป็นเรื่องของใช้แบตเตอรี่นู้นนี้นั้นซึ่งผมยังคงมองว่าการที่ใช้แบตเตอรี่เนี่ยมันยังคืนทุนค่อนข้างช้า วันนี้ผมก็เลยไม่เลือกใช้งานวิธีนั้นนะครับ ก็จะเป็นวิธีที่คืนทุนได้เร็วที่สุด เหมาะสำหรับคนที่อยู่บ้านใช้ไฟกลางวันที่บ้านค่อนข้างเยอะ ระบบแบบนี้ถ้าคุณบอกว่ากลางวันคุณไปทำงานกลางคืนกลับมาบ้าน ไม่ต้องติดโซลาร์เซลล์อันนี้ผมพูดเลยว่าไม่ต้องติดเหมาะสำหรับคนที่อยู่บ้าน และใช้ไฟบ้านในช่วงกลางวันเยอะนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เขาติดตั้งกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวลองดูตอนท้ายว่ามันจะลดได้กี่หน่วย มันมีแอปพลิเคชันในมือถือด้วย สามารถคำนวณได้หมดเดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับเขาก็จะขึ้นทางช่อง service ตัวบ้านขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็เปิดตัวแผ่นหลังคาออกไปนะครับ แล้วก็มุดออกไปข้างนอก โดยที่เห็นเนี่ยก็คือจะมีช่างเขาขึ้นไปเพื่อเอาไปยึดขาล็อก mounting กับตัวจันทัน โดยตัวจันทันเนี่ยมันจะเป็นตัวเหล็กแท่งที่วิ่งตรงขึ้นไปตัวฉากจั่ว มันจะเป็นตัวที่ยึดตัวนั้นนะครับ มันจะเป็นตัวรับน้ำหนักตัวโซล่าเซลล์ทั้งหมด ซึ่งหลังคาแบบนี้มันรับน้ำหนักได้สบายอยู่แล้ว แผงโซล่าเซลล์แผงหนึ่งเนี่ยมันมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ ติด สิบสี่ แผ่นก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย โลมั้ง ผมจำไม่ได้ ลองคำนวณอ่ะ เดี๋ยวขึ้นเป็นซับให้แล้วกัน คำนวณไม่ทัน ก็ประมาณนี้มันสามารถติดตั้งได้สบายๆ รับน้ำหนักได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นการกระจายการรับน้ำหนักนะครับ วิธีการติดตั้งกับหลังคาแบบนี้คือง่ายมากครับ แล้วก็จะมีการเดินพวกชุดสายไฟต่างๆ ลอดใต้หลังคาลงมาไปที่ตู้อินเวอร์เตอร์ด้านล่างนั่นเองครับ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งสำหรับการติดโซลาร์เซลล์นะครับ ผมเชื่อได้ว่าทุกๆคนน่าจะกลัวเรื่องหลังคาจะรั่วไหม หลังคามันจะติดตั้งยังไงนะครับ ตัวนี้ผมไปขอเขายืมมา มันจะเป็นตัวที่เอาไว้ยึดโซลาร์เซลล์เข้ากับหลังคานะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะยึดกับหลังคาแบบเนี้ยผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าหลังคาอะไร เขาจะใช้วิธีดันขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็เอาตัวเนี้ย เอาไปยึดกับแปเหล็กที่รับน้ำหนักนะครับ แล้วก็หลังคามาคุมปิดดังนั้น มันจะเป็นแท่งเหล็กตัวนี้โผล่ขึ้นมา ดังนั้นมันจะไม่มีการเจาะหลังคา ไม่มีการทำอะไรเกี่ยวกับหลังคาเลย เอาไปยึดกับตัวเหล็ก แล้วก็จะใช้ตัวนี้ในการจับยึดโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวผมขึ้นเป็นภาพ insert ตรงนี้ให้ละกันนะครับ ก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องว่าติดไปแล้วมันจะมีโอกาสหลังคารั่วไหม หรืออะไรรับน้ำหนักไหวหรือเปล่า เพราะว่าเขารับตรงจันทันนะครับ ดังนั้นรับน้ำหนักได้ ซึ่งตอนนี้เขากำลังยึดตู้ไฟของผมอยู่แล้ว จะเห็นว่ามีตู้อินเวอร์เตอร์ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ที่เขากำลังเจาะยึดอยู่นั่นเป็นชุดตู้ไฟ เดี๋ยวรอเขาติดเสร็จแล้วกัน เดี๋ยวผมมีภาพมุมที่เขากำลังวางแผงโซลาร์เซลล์ให้ดูด้วยครับ อ่ะอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เสริมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับแผงโซล่าเซลล์อย่างที่บอกไปในตอนต้นมันจะมี mono กับ poly นะครับซึ่งแผ่นวันนี้ที่เราใช้เนี่ยมันเป็นแผ่น mono แล้วมันจะมีวิธีการดู trick นิดนึงเขาเรียกว่าอะไรนี่ผมจำไม่ได้ละแต่ให้ดูตรงเส้นตรงนี้ครับยิ่งเส้นตรงนี้มันถี่มากขึ้นเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งผลิตไฟได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็แผงแบบ mono เนี่ยสมัยก่อนตรงนี้เขาจะตัดเป็นสี่เหลี่ยม แต่สมัยนี้เขาจะไม่มีตัดแล้วนะครับดังนั้นแบบนี้ก็คือ mono เหมือนกันมันจะดูสับสนนิดนึงสมัยก่อนเขาจะมีตัดแยก mono ได้แยก poly ได้แล้ว mono กับ poly แตกต่างกันอย่างไรมันจะแตกต่างในเรื่องของ mono มันรับแสงได้ดีกว่าอารมณ์แบบแสงอ่อนๆเนี่ยก็แปลงเป็นไฟได้แต่ถ้า poly ต้องแดดจัดๆแผง mono แพงกว่า poly แผง mono บริสุทธิ์กว่าแผง poly และแน่นอนอะไรที่มันดีกว่าย่อมแพงกว่าซึ่งแผง mono ราคาจะสูงกว่าตัวแผง poly นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้อยู่ที่งบประมาณของคุณว่าคุณจะซื้อแบบไหนแล้วมันก็จะมีแบบ full cell half cell อีกอย่างที่ผมบอกไปถ้าเป็น half cell เนี่ยก็จะดีกว่าตรงที่ถ้าโดนเงาบังมันยังทำงานได้ครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเป็นไม่ใช่ half cell เนี่ยถ้าโดนบังคือแผงนี้ผลิตไฟไม่ได้เลยครับอ่ะก็ตอนนี้เขาติดตั้งอุปกรณ์ไปบางส่วนแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายหลักการการทำงานแล้วกันนะครับสำหรับโซลาร์เซลล์ตัวนี้จะเป็นตัวรับแสงมานะครับผมเขาจะต่อพ่วงนะครับเพื่อให้ได้โวลต์หรือว่ากำลังไฟที่สูงขึ้นพอได้กำลังไฟสูงขึ้นเสร็จปุ๊บเขาจะมาเข้าที่เครื่องตัวนี้ครับเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยก็จะพ่วงเข้าปลั๊กสองปลั๊กนี้มันจะเป็นสองชุดชุดละเจ็ดแผงชุดละเจ็ดแผงนะครับดังนั้นถ้าชุดหนึ่งเสียอีกชุดหนึ่งก็ยังทำงานไฟได้อยู่นะครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยจริงๆมันจะเข้ามานี้ก่อนแล้วค่อยมาพ่วงนี่แล้วก็พ่วงกลับไปนี่แล้วค่อยพ่วงมาที่บ้านนะครับตัวนี้เป็นตัวแปลงไฟจาก ดี ซี ให้เป็น เอ ซี นะครับเพื่อที่จะเข้าไฟบ้านเพื่อไปเหมือนกับแทนมิเตอร์เออตัวนี้คือตัวแปลงไฟจาก ดี ซี ให้เป็น เอ ซี แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว control ควบคุมอันนี้เขายึดติดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้เขากำลังตัดรางอยู่นี่ครับจะเป็นตัวรางที่เอาไว้ร้อยเก็บพวกชุดสายไฟชุดท่อที่ลงมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเจาะดึงสายที่มันเป็นสายไฟจากโซลาร์เซลล์ด้านบนเนี่ยลงมาทางด้านล่างซึ่งอันนี้เขากำลังทำอยู่ด้านบนเขาก็กำลังติดแปรยึดอยู่ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านไปประมาณ สาม วันกว่าจะติดตั้งเสร็จนะครับ เนื่องจากว่าวันที่ติดตั้งเนี่ยมันมีทั้งฝนตกมีทั้งนู้นนี่นั้น แล้วเขาเอาความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ คือช่างปีนหลังคาเนี่ยแดดก็แรงนะครับ ฝนก็ตกมันลื่นเขาเลย ติดตั้งนานนิดนึง แต่วันนี้ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผมลองใช้งานมาประมาณเกือบ สอง อาทิตย์แล้ว ผมสามารถบอกเล่าประสบการณ์ได้นิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้เรามาอธิบายแต่ละตัวใหม่อีกรอบ ตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับจากทางหัวเว่ยมีหน้าที่แปลงไฟ ดี ซี เป็นไฟ เอ ซี เนื่องจากว่าไฟของโซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตมาเป็น ดี ซี เขาต้องแปลงให้เป็น เอ ซี เพื่อเข้าไฟบ้านได้นะครับ ส่วนตู้นี้จริงๆเนี่ยมันไม่ต้องมีก็ได้ แต่ผมก็ไม่แนะนำเขาก็แนะนำให้มี ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่ามีดีกว่ามันเป็นตู้สำหรับการป้องกันความปลอดภัยนะครับของโซล่าสายไฟทั้งหมดนะครับจะวิ่งจากด้านบนนี่จะมีท่อเป็นรางเหล็กร้อยลงมานะครับเข้ามาที่เส้นนี้จะเป็นเส้นไฟ ดี ซี ของแผงโซล่าเซลล์แล้วก็จะวิ่งเข้ามาที่ชุดเบรกเกอร์ตรงนี้ครับ ของผมจะติดเป็น สอง string นะครับ จะเป็น string หนึ่งกับ string สอง แยกเป็น string ละ เจ็ด แผงนะครับ string ก็คือเป็นแผงชุดด้านบน ผมติดทั้งหมด สิบสี่ แผง ผมแยกเป็นอย่างละ เจ็ด เจ็ด นะครับ ถ้าชุดแรกมีปัญหาเราก็ตัดที่เบรกเกอร์ตรงนี้ได้เลย ชุด สอง มีปัญหาเราก็ตัดที่ตรงนี้นะครับ หลังจากผ่านตัว safety ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะวิ่งออกมาที่รูตรงนี้นะครับผมเพื่อเข้าอินเวอร์เตอร์เป็นไฟ ดี ซี อยู่นะครับ เพื่อไปแปลงไฟทำการ convert ไฟให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็แปลงมาเป็นไฟ เอ ซี นะครับ พอไฟ เอ ซี เสร็จปุ๊บเขาก็จะวิ่งกลับมาที่เส้นตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าเบรกเกอร์อีกหนึ่งชุดป้องกันไฟทางฝั่งโซน เอ ซี นะครับ แล้วมิเตอร์ตัวนี้จะเป็นมิเตอร์กันย้อนที่หลายๆคนถามพี่ขอการไฟฟ้าหรือยังมิเตอร์พี่ผิดกฎหมายติดโซลาร์เซลล์ผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่าคือ เราต้องติดตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ว่าถ้าสมมติโซลาร์เซลล์ผลิตได้เยอะเราใช้ไม่ทันเนี่ยมิเตอร์เขาจะไม่หมุนย้อนนะครับ ก็จะไม่ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็คือการไฟฟ้าก็จะไม่มายุ่งกับเรานะครับ ก็ทำเรื่องอะไรให้เรียบร้อยกับการไฟฟ้าให้เสร็จ หลังจากตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะวิ่งเข้าไปที่ตู้ main breaker ด้านใน เดี๋ยวเราไปดูตู้ main breaker กันครับ ก็ตู้ main breaker ของผมจะอยู่ในบ้านนะครับ คือหลาย ๆ คนยังเข้าใจว่าเฮ้ยเราติดโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะต้องไปติดเฉพาะว่าเฮ้ยจะต้องจ่ายแค่เฉพาะแอร์หรือเปล่า หรือว่าต้องติดเป็นจุดหรือเปล่า อันนี้ผมบอกก่อนเลยคือหลาย ๆ คนเข้าใจผิด ตู้ main breaker ผมจะอยู่ที่นี้นะครับ จะอยู่ในใต้บันไดตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นคุมไฟทั้งบ้านเลยนะครับ สามารถปิดไฟห้องนู้นห้องนี้ห้องนั้นได้ ตัวนี้มันจะไปเข้า main switch breaker ใหญ่นะครับ แล้วหน้าที่ของโซลาร์เซลล์คือเขาจะไปลดการใช้ไฟจากมิเตอร์ มันจะทำให้มิเตอร์หมุน มันจะมีแอปพลิเคชันให้ดูเดี๋ยวผมเปิดแอปให้ดูครับ ก็ในมือถือนะครับ มันจะมีแอป อันนี้ผมใช้เป็นอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยใช่ไหมก็นี่มาดูแอปใกล้ๆนะครับ เขาจะมีบอกนะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตไฟได้เท่าไหร่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ หรือว่า หนึ่งจุดแปด กิโลวัตต์ ผมขอใช้หน่วยเป็นวัตต์ละกัน โซลาร์เซลล์ที่ผมติดมาเนี่ยขนาด ห้าพัน วัตต์นะครับ ตอนนี้โซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตมาที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับผม แล้วก็ output ไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า วัตต์ อันนี้แปลงจาก ดี ซี เป็น เอ ซี นะครับ แล้วก็มีการดึงจากไฟมิเตอร์มาใช้ ยี่สิบห้า วัตต์เท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อน มันมีตัวระบบกันย้อน เขาก็เลยต้องดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้นิดเดียว แต่มิเตอร์จะหมุนแบบเอื่อยมากนะครับ อารมณ์เหมือนแบบแค่เปิดไฟดวงเดียวอะอะไรประมาณนั้นนะครับ เพื่อเป็นการหล่อเลี้ยงตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ มันจะทำให้แบบถ้าสมมติไฟการไฟฟ้าดับอินเวอร์เตอร์ก็ใช้งานไม่ได้ มันจะทำให้เวลาช่างไฟเนี่ยเขามาซ่อมไม่โดนไฟดูดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีเปิดแอร์หนึ่งตัว มีเปิดทีวี มีเปิดไฟสปอตไลท์ มีเปิดไฟห้อง มันกินไฟที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ เพราะว่าตอนนี้เป็นตอนกลางวันแดดจ้าๆ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดแอร์ทั้งบ้านกันดูนะครับ ผมมี หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู สอง ตัว แล้วก็มี หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู สอง ตัว เดี๋ยวเราจะไปลองเปิดทั้งหมด แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าโซล่าเซลล์มันสามารถผลิตใช้ไฟที่บ้านพอทั้งหลังได้ไหม ไปดูกันครับ มาครับ อันนี้เป็นห้องทำงานผมนะครับ ก็เป็น Air Inverter คือบ้านผมทั้งหลังเป็น Inverter นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด แล้วก็ตั้งอุณหภูมิแอร์ไว้ที่ ยี่สิบห้า องศานะครับ เปิดให้มันทำงานไป ซึ่งตอนสตาร์ทเนี่ยอินเวอร์เตอร์จะกินไฟอยู่แล้วนะครับ แต่พอมันวิ่งนิ่งก็ใจนี่ อันนี้เป็นห้องเก็บของผมนะครับ บางครั้งผมกลัวของมันร้อน ผมก็ติดแอร์ให้ของนะครับ เราจะเปิด ยี่สิบห้า องศานะครับ ทิ้งไว้ อันนี้ หมื่นสองพัน อันนู้น หมื่นสองพัน นะครับ แล้วเดี๋ยวไปห้องนอนผมนิดนึง มา อันนี้เป็นห้องนอนผมนะครับ เป็นแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เดี๋ยวเราจะเปิดนะครับ แล้วก็ตั้งเป็นที่ ยี่สิบห้า องศา ซึ่งจริงๆเนี่ยผมเป็นคนชอบอยู่แอร์ ยี่สิบเจ็ด เมื่อกี้ถ้าจะดูว่าค่า default เนี่ยผม ยี่สิบเจ็ด องศาทั้งหลังเลย แต่ว่าผมอยากจะให้รู้ เพราะหลายๆคนอาจจะเปิดแอร์ที่ ยี่สิบห้า องศาใช่ไหมครับ เราจะเปิด ยี่สิบห้า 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 แต่ตอนนี้ข้างล่างผมเปิด สิบหก เดี๋ยวเราจะไปตั้งข้างล่างกันนะครับผมให้เป็น ยี่สิบห้า องศา แล้วเดี๋ยวเราจะรอว่าตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันสามารถผลิตได้เพียงพอไหมเดี๋ยวลงไปดูกันครับ อ่าก็ตอนนี้ผมเปิดแอร์ทั้งหลังไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มี หนึ่งหมื่นแปดพัน สองตัว หนึ่งหมื่นสองพัน สองตัว ปรับ ยี่สิบห้า องศาทั้งหลัง ซึ่งถ้าเอาตามตรงเนี่ยผมจะชอบปรับ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะลองให้แบบมาลองกินไฟดูนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้เห็นว่าถ้าสมมติโซลาร์เซลล์มันผลิตไม่พอเนี่ยมันจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้ในมือถือผมครับ นี่จะเห็นว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตได้ที่ สามพันแปดร้อยสามสิบเก้า วัตต์นะครับ แล้วก็บ้านผมกินไฟทั้งหมด สี่พัน วัตต์ พอไฟที่โซลาร์เซลล์มันผลิตไม่เพียงพอเนี่ยอ่ามันก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาทั้งหมด สองร้อยหก วัตต์ สองร้อยหก วัตต์คิดง่ายๆ อารมณ์เหมือนเปิดคอมพิวเตอร์เล่น YouTube อยู่นะครับ นั่นแหละมันกินไฟแค่นั้นทั้งหลังนะครับ น่าจะเข้าใจเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์มากยิ่งขึ้น ไม่ได้ลดไฟแค่เฉพาะอุปกรณ์นู้นอุปกรณ์นี้ ลดไฟทั้งบ้านนะครับ แล้วก็ถัวเฉลี่ย ถ้าไฟใช้ไม่พอก็จะดึงกับการไฟฟ้า เดี๋ยวผมพาไปดูมิเตอร์หน้าบ้านที่ตอนนี้เปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศาทั้งหมด สี่ เครื่องว่ามิเตอร์หมุนเร็วขนาดไหนไปดูกันครับไป อันนี้ก็คือเป็นการเปิดแอร์สี่ตัวนะครับ เราจะเห็นว่ามิเตอร์เนี่ยแทบไม่หมุนไม่ขยับเลย และถ้าสมมติผมเปิดเครื่องทำน้ำร้อนนะครับผมแล้วบ้านใช้ไฟเกิน ห้าพัน วัตต์ เพราะว่าโซลาร์เซลล์ผมผลิตได้แค่ ห้าพัน วัตต์นะครับ มิเตอร์ก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับ ก็เป็นการดึงไฟมิเตอร์มาใช้ด้วย ใช้โซลาร์เซลล์ด้วย มันจะเป็นการใช้ระบบแบบไฮบริด เดี๋ยวผมขอเข้าบ้านก่อนร้อนมากเลยวันนี้ ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อได้ว่าเพื่อนๆ น่าจะเข้าใจหลักการโซลาร์เซลล์ไปแล้วนะครับ อย่างที่ต้นคลิปผมบอกว่ามันมี on grid off grid hybrid นะครับ ซึ่งแบบที่ผมติดก็คือเป็น on grid โซลาร์เซลล์ผลิตได้เท่าไหร่จะช่วยให้มิเตอร์หมุนช้าลงเท่านั้น แต่ถ้าโซลาร์เซลล์ผลิตไม่พอมิเตอร์ก็จะหมุนตามการที่ว่าไฟในบ้านเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่นะครับ ส่วน off grid คือไม่มีไฟจากการไฟฟ้าเลย แต่ต้องมีแบตเตอรี่ ส่วนไฮบริดก็คือแบบระบบบ้านผมเลย แต่ว่าติดตัวแบตเตอรี่ด้วย ถ้าสมมติไฟในแบตมีก็ดึงไฟในแบตมาใช้โซลาร์เซลล์ผลิตทันก็ชาร์จลงแบต แต่ถ้าไม่ทันจริงๆ ก็ดึงการไฟฟ้ามาใช้นะครับ อันเนี้ยผมลองใช้งานมาหลายวันแล้วเดี๋ยวผมให้ดูแอปในมือถืออีกแอปหนึ่งมันจะมี สอง แอปจริงๆ Feel Home เมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยมันเป็นแอปที่คุมกับอินเวอร์เตอร์โดยตรงเพื่อนๆ เวลาใช้งานอาจจะไม่ได้นะครับ แต่อันนี้ผมไปขอพี่ที่เขาติดมานะครับ แล้วมันก็จะมีแอปนี้อีกหนึ่งแอปเป็นแอปของหัวเว่ยซึ่งแอปตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมขึ้นเป็น insert ด้านข้างให้ดู เขาจะมีบอก พี วี output นะครับ แล้วก็โหลดแล้วก็ import ต่างๆนะครับ เราสามารถดูได้ว่าแผ่นโซลาร์เซลล์ string ที่ หนึ่ง string ที่ สอง ก็คือ พี วี หนึ่ง พี วี สอง เนี่ยผลิตได้กี่โวลต์นะครับ ผลิตได้กี่แอมป์ดึงไฟบ้านอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ถ้าสมมติเราดึงย้อนออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับว่าวันนี้สีน้ำเงินหลอดที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นหลอดที่ใช้พลังงานจากทางโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็หลอดสีแดงเนี่ยเป็นหลอดที่ผมกินมาจากทางมิเตอร์นะครับ ผมจะลองย้อนให้ดูของเมื่อวานแล้วกัน เมื่อวานผมประหยัดค่าไฟไปได้ทั้งหมด หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โซล่าเซลล์เริ่มทำงานตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้านะครับ แล้วก็จบไปที่ประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นก็คือเริ่มตั้งแต่มีแสงนะครับ เนี่ยประหยัดไปแล้ว หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าสมมติดูวันก่อนหน้าอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมจะไม่มีไฟ Export เลยจริงๆ เครื่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มันสามารถ Export ได้ ผมเคยมีลองอยู่แว็บหนึ่งอยากจะรู้ว่ามันหมุนได้ไหมเดี๋ยวผมขอลองย้อนหาแป๊บหนึ่งมันจะมีวันที่ผมลอง Export ไปติ๊ดเดียวนี่ อันเนี้ยผิดกฎหมายผมบอกก่อนห้าม Export นะครับ อันนี้วันนั้นผมลองเปิดไปแค่ไม่กี่วิ มันจะเห็นว่าไฟเนี่ยมิเตอร์จะหมุนย้อนกลับไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม กิโลวัตต์ หรือคิดเป็น ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งบ้านนะครับ คืออันนี้เราก็ต้องทำตามกฎหมายเนาะห้ามให้มิเตอร์หมุนย้อน ซึ่งแอปนี้เราสามารถดูได้ โดยค่าไฟผมยังไม่สามารถบอกได้นะครับว่ามันลดค่าไฟได้กี่บาท แต่ถ้าเท่าที่ดูดูเนี่ยก็คือจะลดค่าไฟจากบิลเดิมของผมได้ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าแต่ละวันผมประหยัดไฟไป หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันก็อันนี้ลองคำนวณกันดูว่าคุ้มทุนแต่ละคนไหมแต่อย่างส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าเราใช้โซลาร์เซลล์แบบนี้มันดูรักโลก มันทำให้แบบบ้านดูไฮเทค บ้านดูหรู หลังจากติดเสร็จคือ ทุกหลังเดินมาถามผมเลยว่าเฮ้ยติดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมขอทิ้งข้อมูลให้ละกันนะครับ บริษัทที่ผมติดตั้ง อันนี้บอกก่อนเลยคือผมก็ไป search หาเจอมาในเน็ตเหมือนกันนะครับ วันนั้นผมโพสต์ถามในแฟนเพจ Facebook เขาก็เข้ามาคอมเมนต์ถ้าสนใจมาคุยกับผมติดต่อผมได้ ชื่อแฟนเพจว่า Energy ดี ดี นะครับ จริงๆ บริษัทนี้เขาจะรับติดตั้งแบบโรงงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อย่างผมเห็นล่าสุดตอนนี้เขาไปติดที่โรงงานผลิตรถยนต์ซูบารุผลิตขนาด หนึ่ง เมกะวัตต์หรือ หนึ่ง ล้านวัตต์ หนึ่ง ล้านวัตต์ บ้านผมติดแค่ ห้าพัน วัตต์นะครับ อะไรเงี้ยเขาจะรับ scope ใหญ่แต่ว่าตามบ้านก็มีติดเหมือนกัน ชุดโซลาร์เซลล์ราคาเริ่มต้นเขาจะอยู่ที่ หกหมื่น บาท ผลิตไฟได้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็จะมี หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ผลิตไฟได้ที่ สามพัน วัตต์ แล้วก็จะมี ห้าพัน วัตต์ จะอยู่ที่น่าจะประมาณแสนหกถึงแสนแปดผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ของผม ห้าพัน วัตต์ ที่ผมติดเนี่ยราคา สองแสนสองหมื่น แต่เขาลดให้เหลือ สองแสน นะครับ ถ้าสมมติใครอยากติดสเปคเดียวกับผมก็ สองแสน ทำไมของผมถึงแพงกว่าสเปคปกติ เนื่องจากว่าผมเปลี่ยนตัวอินเวอร์เตอร์นะครับให้เป็นของหัวเว่ยผมเปลี่ยนอัปเกรดตัวแผงจากแผงค่า default เดิมๆของเขามันจะเป็น สามร้อยแปดสิบ วัตต์ ผมเอาเป็น สี่ร้อยสิบ วัตต์ แผงรวมทั้งหมดผมก็จะผลิตไฟได้เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ save ค่าไฟระยะยาว ส่วนเรื่องอัตราการคืนทุน อันนี้เดี๋ยวผมขอมีเป็นเทปหน้าแล้วกันว่ามันจะลดค่าไฟไปได้กี่บาท แต่โดยประมาณของผมคร่าวๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปด ปีนะครับ ก็ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้จริงๆ ผมมีอนาคตตรงที่ว่าผมจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะครับมาใช้งาน พอเวลาเราชาร์จปุ๊บ ก็จะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ในการชาร์จ เสียบชาร์จแค่ตอนกลางวัน สิบโมงมาเสียบชาร์จรถอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถอดปลั๊กตอน สี่โมงเย็นนะครับ ก็จะเป็นการไฟฟรี น้ำมันไม่ต้องเสีย ผลิตจากโซลาร์เซลล์แล้วก็ save แบต อย่างเงี้ยจะยิ่งคืนทุนได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ยิ่งเราใช้ไฟเยอะเท่าไหร่ ยิ่งคืนทุนเร็วเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ ส่วนคำแนะนำของผมถ้าใครใช้ไฟอยู่ประมาณพันบาทต้นๆ ติดเซ็ตหกหมื่น พอ ใครที่ใช้ประมาณ สองพัน บาทต้นๆนะครับ ติดเซ็ตแสนสองพอ ส่วนใครที่ค่าไฟ สามพัน กว่าบาทขึ้นไปนะครับ สามพัน สี่พัน ห้าพัน เนี่ยก็ให้ติดเซ็ตเท่าผมคือ สองแสน นะครับผมก็จะลดค่าไฟได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้ description ให้ละกันที่เพจ Energy DD นะครับผมเขาจะมีแฟนเพจ Facebook ก็ไปลองสอบถามไปคุยกับเขาเพราะผมก็ติดที่บริษัทนี้มา ผมก็ได้ความรู้จากบริษัทนี้มาเหมือนกันจริง ๆ บ้านผมอ่ะติดแค่เซ็ตแสนสองเพียงพอแล้วแต่ผมดื้อคือผมติดเผื่อพอดีผมทำบ้านเป็นโฮมออฟฟิศนะครับก็จะมีการใช้ไฟเยอะในอนาคตมากยิ่งขึ้น ประมาณนี้ครับสำหรับเปิดรังโจรจริง ๆ ผมมีของเล่นอีกหนึ่งชิ้นมาอวดแป๊บหนึ่งนี่มันเป็นไฟสปอตไลท์พลังโซลาร์เซลล์นะครับพลังแสงแดด พอดีผมติดโซลาร์เซลล์เซตใหญ่เขาเลย แถมให้ผมฟรีๆนะครับ อันนี้ก็ไปหาซื้อที่เพจ Energy DD ให้ผมขอไปลองใช้งานก่อน อันนี้คือเพิ่งได้มาวันนี้สดๆ ร้อนๆเลยนะครับ ก็รังโจร อี พี ต่อไปติดตามชมให้ดี ผมจะทำการติดกล้องวงจรปิดรอบบ้านนะครับ อันนี้คิดโปรเจกต์ต่อไปได้เรียบร้อยแล้วก็น่าจะไม่นานไม่เกิน หนึ่ง เดือนนะครับ บอกได้เลยว่าคอนเทนต์เปิดรังโจรเนี่ยโจรเสียตังค์ทุกเทปเลยนะครับ เสียเยอะด้วยยิ่งคอนเทนต์ไกลๆยิ่งเสียแพงก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับ ว่าบ้านผมเนี่ยจะไฮเทคไปถึงขนาดไหนครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รังโจร อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ